สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์จะพาไปรู้จักกับด้านซองบุกดงส่องคฤหาสน์หรูของลิซ่าแบล็คพิงค์มูลค่า 200 ล้านบาท ดัง สวย รวย และเก่ง รวมอยู่ในตัวเธอ ลิซ่าแบล็คพิงค์ที่เมื่อเร็วๆนี้เพิ่งควักกระเป๋าซื้อบ้านเดี่ยวสุดหรูในย่านดังของกรุงโซลมูลค่าเฉียด 200 ล้านบาทมาครอบครอง เป็นข่าวฮือฮาไม่เฉพาะในไทย แต่สื่อเกาหลีก็ตาโตกับลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ซื้อบ้านเดี่ยวราคาเฉียด 200 ล้านบาท ในย่านหรูซองบุกดง ย่านประวัติศาสตร์ ที่ได้ชื่อว่าเป็นพื้นที่พรีเมียม จุดชุมนุม บ้านมหาเศรษฐี นักการทูต และ VIP ของเกาหลีทั้งนั้น ซึ่งการซื้อบ้านคฤหาสน์หลังใหญ่ ขนาดพื้นที่ใช้สอยกว่า 7,200 ตารางฟุต ในย่านที่พักหรูหราที่สุดในกรุงโซลของลิซ่า หรือลลิสามโนบาล สมาชิกวงเคป๊อปชื่อดังระดับโลกอย่างแบล็คพิงค์ซึ่งกลายเป็นข่าวใหญ่ที่ได้รับความสนใจ โดยการที่เจ้าตัวเป็นศิลปินดังที่ได้รับความชื่นชอบ และมีเหล่าบรรดาแฟนคลับติดตามผลงานจากทั่วโลก และในอีกแง่มุมหนึ่ง หลายคนเชื่อว่าการลงทุนซื้อบ้านเดี่ยว ราคา 7,500 ล้านวอน หรือประมาณ 6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยราว 196.8 ล้านบาท อาจจะเกิดสะท้อนว่าลิซ่ากำลังมองการทำงานระยะยาวในเกาหลีใต้ ซึ่งอาจจะหมายถึงการต่อสัญญากับค่าย YG Entertainment แต่ไม่ว่าเหตุผลจะเป็นอย่างไร แฟนๆ หรือเหล่าบิง ซึ่งเป็นแฟนคลับของวงแบล็คพิงค์ที่ประกอบด้วยสี่สาว ลิซ่า เจนนี่ จีซู และโรเซ่ ก็มั่นใจได้ว่าลิซ่าและอีกสามสาว ต่างก็เป็นศิลปินที่โด่งดังและร่ำรวยระดับมหาเศรษฐีกันเลยทีเดียว โดยทุกคนไม่มีเพียงรายได้ที่ได้จากผลงานเพลง การทัวร์คอนเสิร์ต และการออกรายการบันเทิง แต่ยังมีรายได้มหาศาลจากการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า รวมทั้งเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้กับแบรนด์หรูหราในวงการแฟชั่น และเครื่องประดับอัญมณีอีกด้วย โดยข้อมูลณเดือนกันยายนที่ผ่านมา 2565 ชี้ว่าลิซ่ามีรายได้ประมาณ 14 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 459.4 ล้านบาท และยังติดอันดับหนึ่งใน 7 ไอดอลเกาหลีที่มีรายได้สูงสุดประจำปี 2022 พ.ศ. 2565 อีกด้วย แต่ณเวลานี้เชื่อว่ารายได้ของลิซ่าและสามสาวสมาชิกวงจะพุ่งทะยานอีกหลายเท่าตัว จากการทัวร์คอนเสิร์ตล่าสุด Born Pink ที่เริ่มมาตั้งแต่เดือนตุลาที่ผ่านมา 2565 ที่กรุงโซลก่อนที่จะตระเวนไปทั่วโลก และจนถึงขณะนี้ยังไม่สิ้นสุดลง และนอกจากนี้ทั้งสี่สาวยังมีการเซ็นสัญญากับแบรนด์สินค้าเพิ่มเติม และเรามาวกกลับมาดูบ้านใหม่หลังใหญ่ของลิซ่าในกรุงโซลกันอีกครั้ง ซึ่งหลายคนกล่าวว่านี่คือการลบคำสบประมาทของเหล่าบรรดาผู้ที่แอนตี้ลิซ่าที่เคยกล่าวว่า คอนโดหรูของเธอถึงจะหรูอย่างไรก็คับแคบไป เมื่อลิซ่าต้องอยู่กับแมว 5 และหมาอีกหนึ่งสัตว์เลี้ยงสุดรักของเธอ ทั้งนี้บ้านหลังใหม่ของลิซ่าซึ่งน่าจะเรียกว่าคฤหาสน์สไตล์วิลล่าหรูนั้นต้องเรียกว่าใหญ่เกินพอสำหรับลิซ่าและน้องแมวน้องหมา ซึ่งสื่อเกาหลี All K-pop รายงานว่าบ้านใหม่นี้ตั้งอยู่ในย่านซองบุกดง ที่เป็นแหล่งชุมชนของบ้านพักบุคคลระดับมหาเศรษฐีและ VIP ในแวดวงต่างๆ อาทิ บ้านของประธานกลุ่มฮุนได และบ้านประธานบริษัทคีโยโบ ซึ่งลิซ่าได้เริ่มทำสัญญาซื้อบ้านหลังนี้เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2565 และจ่ายเงินครบแล้ว 7,500 ล้านวอน หรือกว่า 6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้สัญญาเสร็จสมบูรณ์เมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมานี้เอง และทางด้านสื่อธุรกิจของเกาหลีใต้ได้รายงานว่าบ้านหลังดังกล่าวมีขนาด 7,200 ตารางฟุต เป็นบ้าน 3 ชั้น มีชั้นที่อยู่ระดับบน 1 ชั้น และชั้นใต้ดินอีก 2 ชั้น ผู้อยู่อาศัยเก่าคือจางชยอนยุน หลานสาวผู้ก่อตั้งอาณาจักรธุรกิจลอตเต้ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มแชโบลที่รวยที่สุดของเกาหลีใต้ ทั้งนี้จางชยอนยุนได้ซื้อที่ดินและบ้านหรูหราหลังนี้เมื่อปี 2557 การก่อสร้างและตกแต่งแล้วเสร็จในเดือนเมษายน ปี 2559 ซึ่งครอบครัวของเธออยู่ที่บ้านหลังนี้มากกว่า 7 ปีก่อนที่จะประกาศขาย ส่วนย่านซองบุกดง นับเป็นย่านที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของกรุงโซล และที่สำคัญคือย่านนี้เป็นที่ตั้งบ้านของบุคคลที่มีชื่อเสียงในอดีตตั้งแต่ยุคโชซอน มาจนถึงยุคปัจจุบัน ทำให้ผู้มาเยือนนอกจากจะเห็นบ้านพักและวิลล่าหรูหราของเหล่าบรรดาเศรษฐีแล้ว ยังได้เห็นบ้านแบบโบราณดูคลาสสิกที่ปัจจุบันถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นคาเฟ่สุดหรู เก๋ๆสำหรับดื่มด่ำกับบรรยากาศของดงผู้ดีและมหาเศรษฐีอีกด้วย ย่านซองบุกดงนี้ยังเป็นที่ตั้งของวัด ซึ่งในอดีตเคยเป็นหนึ่งในร้านอาหารที่มีชื่อเสียงที่สุดของเกาหลี ดำเนินการโดยครอบครัวตกทอดมา 3 รุ่นด้วยกัน ต่อมาในปี 2530 เจ้าของนี้ได้บริจาคสถานที่ถวายแด่พระภิกษุนิกายเชน และหลังจากนั้นในปี 2540 จึงกลายเป็นวัดพุทธที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถมาพักที่วัดได้ 1 คืน ในวันเสาร์เวลา 15 นาฬิกาจุด00 น.และกลับในเช้าของวันอาทิตย์ และย่านซองบุกดงยังเคยถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลออสการ์อีกด้วย ทั้งนี้ภาพบ้านใหม่ของลิซ่ายังไม่มีการเผยแพร่มากนัก ด้วยเหตุผลถึงความเป็นส่วนตัว เห็นเพียงแต่ภาพรวมของย่านซองบุกดง และคฤหาสน์ที่คาดว่าน่าจะเป็นที่พักใหม่ของเธอนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ให้ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะ